เรื่องจตุโลกบาลถวายบาตรหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมอันประเสริฐแล้ว พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะโปรดสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ จึงทรงดำริว่า พระพุทธเจ้าในอดีตทุกพระองค์ล้วนถือบาตรเพื่อโปรดสัตว์ เราก็จะทำเช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อพระพุทธองค์ทรงดำริเช่นนั้น ท้าวจตุโลกบาล ผู้พิทักษ์รักษาทั้งสี่ทิศ บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ได้ล่วงรู้ถึงพระประสงค์ของพระองค์ ด้วยทิพยาน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงปรึกษากันด้วยความปิติยินดี พระพุทธองค์จะทรงออกโปรดสัตว์ พวกเราควรหาบาตรอันล้ำค่าไปถวาย ว่าแล้วจึงนำบาตรทองคำมาปรากฏกาย เบื้องหน้าพระพักตร์ท้าวกุเวร เป็นตัวแทนกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ ยินดียิ่งนักที่พระองค์ได้ตรัสรู้ จึงขอน้อมถวายบาตรทองคำนี้เพื่อใช้ในการโปรดสัตว์ด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วตรัสว่าดูก่อนท้าวมหาราชทั้งสี่ บาตรทองคำนี้งดงามและมีค่ายิ่งนัก แต่ไม่เหมาะกับสมณะผู้แสวงหาความสงบ อีกทั้งยังอาจเป็นเหตุให้ผู้คนเกิดความโลภได้ แม้ว่าจตุโลกบาลนำบาตรที่ทำจากเงิน แก้ว ไพฑูรย์และโมรามาถวายอีกหลายครั้ง แต่พระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธด้วยเหตุผลเดียวกัน คือความหรูหรานั้น ไม่เหมาะกับวิถีแห่งสมณะ ท้าวจตุโลกบาลต่างจนปัญญา ในขณะนั้นเอง ท้าวชตรสก็นึกถึงคำของเทวดาองค์หนึ่งที่เคยกล่าวไว้ในอดีตว่า ในภายภาคหน้าพระศากยมุนีพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้น จงนำบาตรศิลานี้ไปถวายแด่พระองค์ เมื่อได้ฟังดังนั้น ท้าวมหาราชทั้งสามก็เข้าใจในทันที จริงด้วย พระพุทธองค์ทรงเปี่ยมด้วยเมตตา ย่อมไม่ต้องการให้ผู้ใดทำบาป ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงรีบกลับไปยังวิมานของตน เพื่อนำบาตรศิลามา ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นำบาตรศิลา มาน้อมถวายพร้อมกัน พระพุทธองค์ทอดพระเนตรบาตรทั้งสี่ใบ แล้วตรัสว่า บาตรศิลานี้เหมาะแก่เรายิ่งนัก เพื่อไม่ให้ผู้ใดน้อยใจ เราจะรับบาตรของพวกเธอไว้ทั้งสี่ใบ ด้วยพุทธานุภาพ พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานให้บาตรศิลาทั้งสี่ใบ รวมเป็นใบเดียวกัน ปรากฏเป็นขอบสีชั้นซ้อนกันอย่างน่าอัศจรรย์ ท้าวจตุโลกบาลต่างชื่นชมยินดี และกราบทูลลากลับสู่สวรรค์
บาตรใบนั้นจึงเป็นบาตรใบแรกที่พระพุทธองค์ทรงใช้ในการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โลก